ต้นไม้เนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่ มันสามารถเอามา control พวกเครื่องดนตรีไฟฟ้าได้ ก็เลยลองทำการทดลองว่าเอ้ยมันมีค่าไฟฟ้าออกมาเป็นยังไง เสร็จปุ๊บบังเอิญว่ามันมีเครื่องดนตรี modular synth ซึ่งมันสามารถรับค่าแรงดันไฟฟ้าเข้ามาปุ๊บเป็น control ความถี่ control ความดังอะไรก็ได้ ก็เลยลองเอามาใช้ดู
จริงๆคอนเซปต์หลักคือเราแทนว่าต้นไม้มันเหมือนมนุษย์อะค่ะมันต้องการแบบตัวแปรต่างๆเพื่อที่จะเติบโตแล้วเราก็อยากจะพูดคุยกับต้นไม้เพื่อให้เรารู้สึกว่า เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิต
อืม
อย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่เราสามารถสื่อสารกับเขาได้
อ่าฮะ
แล้วเราก็อยู่ร่วมกันได้
แล้วเราก็รู้สึกว่า พยายามฟังแล้วก็พยายาม connect กับเขาครับแล้วก็ สื่อสารออกไป จาก คลื่นที่มันค่อยๆขยับตัว
อ่าฮะ
ขึ้นลงขึ้นลงเราพยายามรู้สึก
อ่า
กับสายลมด้วยแล้วก็รอบตัวธรรมชาติรอบ
ก็คือเหมือนกับว่าเราก็พยายามจะ ตอบกลับ
ใช่
อืม
ในขณะที่
เป็นการ connect เราพยายาม connect
พยายามจะคุยกับต้นไม้เหมือนกัน
เหมือนเราคุยกับเขาแล้วเขาก็คุยกับเราเหมือนกัน
อ่าฮะ
สัญญาณที่ส่งเข้ามาก็จะมีระดับที่ไม่เท่ากันตรงนั้นน่ะ
อ่าฮะ
มันจะเป็น ทำให้เราสามารถ connect กับเขา
อืม
ได้ยังเกิดเป็น ภาษาที่เราพยายามสื่อกลับออกไปทางผ่านทางเสียง
อ่าฮะ คือเราเข้าใจเขาไม่ได้ตรงตัวถ้าเปรียบเทียบเหมือนโดเรมอนอ่ะเราก็จะมีวุ้นแปลภาษาใช่ไหม
เออใช่
ไอตัวนี้ก็เลยกลายเป็นวุ้นแปลภาษา ใช่ก็เลยเออเอ้ยพอจะเข้าใจเขาว่าโอเคเอ้ยตรงนี้เขาขึ้นสูงนะเขาลงต่ำนะก็เหมือนประมาณแบบเสียงคนเราอะเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนเล่นจริงๆมันเหมือนมันปล่อยไปกับ flow ของ flow ของคลื่นที่เขาแบบส่งมาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่
เหมือนเราแบบคุยกันแล้วเราก็ follow กันฟังกันและกันผ่านแบบสิ่งที่เรา improvise ออกมา
อืม
ตอนที่สื่อสารกลับมาจากหลังจากที่ได้ยินคลื่นเนี่ยเราก็พยายามจะสื่อสารโดยใช้โน้ตหรือเสียงที่ตอบกลับไปโดยเป็น สเกลหรือทำท่วงทำนองที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมพยายามจินตนาการถึงโลกสมัยที่ธรรมชาติยังอยู่ มากกว่าที่เป็นทุกวันนี้ครับ
แต่ว่าไอสิ่งที่เขาสื่อสารกับเรามันค่อนข้างช้าใช่ไหมเออ
อืมใช่อันเนี้ยมันก็เหมือนเราแบบ สร้าง dialogue บางอย่างกับต้นไม้เช่นตอนแรกเราก็เหมือน
อืม
greeting เนาะเหมือนแบบทำความรู้จักกันก่อนเธอเป็นใครฉันเป็นใคร
อืม
ทำไมเราไม่เคยได้ยินเสียงเธอมาก่อนเลยทั้งที่ เรากับ เขาเนี่ย เติบโตด้วยกันมาแล้วก็อยู่รอบๆตัวเราเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่ อ่าฮะ
สุดท้ายแล้วมันเหมือนเป็นการที่เราทำความรู้จักว่าโอเค เธอเป็นอย่างนี้ เธอเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งเรา ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน
อืม
แล้วก็เข้าใจกันและกันเพื่อที่จะได้ไม่เบียดเบียนกัน
จริงๆแล้ว เราอะไปเบียดเบียนธรรมชาติอยู่นะ
ใช่
ใช่ไหมเออไม่เราไปแย่งที่เขาอยู่นะอยู่นะเนี่ย
<laughs> จริงๆ เรามาหลังเขาเนาะ เรามาหลังเขาใช่
ใช่ไหมอ่า